เข้า Google บ่
มันเข้า Google ดิ
จักแล้ว
มันบ่ได้เข้าเลย
เอา
อ้าว
ว่าแม่นเมียแล้ว บ่ทันได้เมียบ่ หึ
อิหยัง
ว่าแม่นกลับแล้ว
ไม่อีก
เอา
ใครอีก
เอาพ่อว่าสิว่าสิมาคุยกับพ่อทูนแหม
เอาไม่คุยกับพ่อทุนอยู่แหม
เอาว่าแม่นกลับบ้านแล้ว
เอา ว่าท่านกาไปก่อน เขาเว้าธุระกันอยู่
ธุระอิหยังมาธุระหลายแท้นี่
เอาธุระธุรังนี่ล่ะ
มาธุระหลายปานพ่อแท้ ฮะ
ลูกพ่อเนาะ
ลูกพ่อเนาะเฮ้ย
โอ้ยเงินเนาะ บ่เข้าใจเลยว่ะ
บ่เข้าใจ
ว่าราชการมันสิ
ว้า
อือ
ว่าราชการอยู่
อืม เบิ่งดู
เขาเฮ็ดธุระอยู่นี่นี่ว่าราชการอยู่นี่
พ่อสิไป เบิ่งงานอยู่หน้าเวทีกับอยู่ในสำนักงาน
พ่อสิไปพ่อก็ไปตัว
ไปหยังพ่อสิคุย ธุระกับพ่อทูนหยังวะ
นี่ก็คุยธุระอยู่แหมขอแม่คุยก่อนพ่อจังคุยแม่กำลังหาเงินอยู่นี่
หาเงินอิหยัง
อืม
พ่อว่าให้แม่แม่ก็หานะบ่ทุนเหรอ
เอามันหาง่ายปานนั้นติ
หาง่ายเหรอคันแม่บ่เฮ็ดให้คันแม่บ่เฮ็ดให้พ่อพ่อทุนก็บ่ได้
อืม
เอ้าคือว่าจั่งซั้น คันบ่เฮ็ดให้พ่อทูนก็บ่ได้เอ้าคือว่าจั่งซั้นพ่อทูน
มัน
ฮะ
มันเป็นพิเศษเด้ ถามมาสามปีเลยไหม เนี่ย
คันบ่ให้ก็สิบ่ได้เงินเอ้า
เนี่ย
มันหาง่ายปานนั้นติ
แม่น
แต่เฮาเฮ็ดสะสมไว้มันก็ มันสิมาตามหลังคุณว่า
เอาก็คือบ่เฮ็ดให้พ่อแหน่ซั้น
เออ
บ่มีค่าจ้างบ่พ่อต้องคิดพ่อพ่อทุนสิให้แม่ค่าจ้างแม่เดี๋ยวนี้ก็แม่สิเฮ็ดให้ คันพ่อบ่ให้นี่แม่ลบที่อยู่ออกตอนนี้แม่ลบทุกอย่างออกตอนนี้นี่
อืม
เบิดระบบเลย
แสดงว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือ
แม่นทุกอย่างอยู่ในกำมือลองบ่ให้แม่เบิ่งแม่สิ
โอ้
อืม
แหกออกเบิดเลย
ปานปานนั้นติ
โอ้
โอ้แฮกเลยว่ะ
แฮกเลยบ่
เอ้า แม่หูจักเบิดเด้
อ้าว
ยาเด้ของพ่อค่ะแม่หูจักคันคันบ่ให้แม่แม่ก็สิ ระเบิดลงปึ๊บเลย
จะได้ จะได้ว่าสองพ่อ
ช่องปิว
สองพ่ออยู่ในกำมือน้องเมย์มาตัวนี้
อืมบัด
รับรองปิว
คือว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้ <laughs> คือสิว่าพ้อจั่งซั้นฮะ โอ้ยลูกก็ลูกอีหลีเนาะหือ
พอดี ให้น้องเมย์เพิ่นไปกู้ รหัสให้ไป
เอ้านึกว่าไปกู้เงินแหม
บ่
<laughs> ติ
โง่ท่านี่กูกูบ่ได้แค่เครดิตว่าพัน
กำลังสิว่าใช้คำว่ากู้กู้หยัง
โอเค วันที่เนี่ยสามอาทิตย์หรอ สามอาทิตย์กับสองวันเนี่ยมาพอดีเลย
อืม
แม่ก็บอกเราให้ทาให้ทา
นั่นแหละ อืมเอกสารมา
อิหยัง เว้าเรื่องหยังนี่ถ้าบ่ทันได้รู้นี่
ก็เรื่องรหัส
รหัสหยัง
เราเรียนเราเรียน YouTube
YouTube
ที่นึกว่ารหัสอั่น
บ่แม่นรหัส เอ ที เอ็ม เนี่ย
เอ ที เอ็ม
เอ ที เอ็ม ก็เฮ็ดได้เอาบ่ลองมาบ่
บ่แม่นคือกดดู๋หลายจนแบบว่าหลงรหัสแหมแบบว่าเขาอั่น
เพราะว่า
อายัด
อายัดแล้ว
มันกินบัตรอย่างเดียวเท่านั้น
โอ้ มันกินบัตรแหม โอ้ยเนาะ
กินบัตรก็กินไปบ่อายัดแล้วเพราะในบัญชีมันมีอยู่สิบเอ็ดบาท
อืม อืมแล้วแต่สิยัดไป
แล้วแต่สิยัดไปโลดก็บ่ได้ว่าตัวนั้น
โอ้ อืม มื้อนี้พาลูก
ก็เลยให้ลูกสาวมาเฮ็ดให้
อืม
ให้มันแล้ว มันได้มาแล้วไป
โอ้ จะย้อนล่ะแหม
อืม
ป๊า
รับจ้างอยู่
ด โอ้เพิ่นพอได้เพิ่นบ่ได้โทรหาพ่อเพิ่นบ่ได้ยากพอได้เพิ่นบ่ได้กวนพ่อ
อืม
แสดงว่าเพิ่นมีแนวใด
อืม
เออเพิ่นน่ะโอ้ฉลาดคือพ่อ
ดีนะสลัดคือพอ
เขาบ่เอิ้นสลัดเขาเอิ้นสมอง
ว่าแล้วสมองในทางที่ถูกนะ
อืมอืม
อ๋อกระทั่งที่ถูกเขาก็หาเงินไหมนี่ไหมเขาเฮ็ดรับจ้างไหม
เออ เออ
อืม
บ่แม่นว่าไปคดโกงไปเอาเปรียบไปเอาบ่ได้เดะ
อันไหนเนี่ย อันนี้คือ
รหัส
เออ
รหัสอะไร
ต้องได้ความสามารถเจ้าของเดะ
เอาพอไปสิลูก
เอาอีเมลพ่อไหม
เมื่อนั้นก็เมื่อนั้นที่หนูเห็นไหมอันไหน
เริ่มเริ่มคุยกันมาลงตัวแล้วตอนนี้เริ่มคุยกันมาลงตัวแล้ว
เอาที่หนูเข้าเมื่อนั้นไหม
สิได้บ่น้อบัดนี้
รหัสหยัง
อีเมลแม่อีเมลอันนี้แม่ห้องปอนี่แม่
ก็ก็ดีแหละตัวนี้แหละ
รหัสมันไหม
อืม
เอาเมื่อนั้นได้ได้เข้าอยู่บ่
อืม
อืม
เออลองเห็นไหมก็ได้
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวรหัสอีเมลต้องถามคำมุก
เอ้า
แม่นบ่
นั่นไปหอดข้าวมุกแล้วบัดนี้
บ่แม่นไอ้ที่ที่กู้ไอ้ตัวนั้นให้ไหม
ยาย เอาทบทวนความจำดีเด้อ
แม่นบ่แต่เขาเขาจังได๋จำบ่ได้อีหลี
อืม จำบ่ได้วะโอ้
บ่แม่นเฒ่าเด้บ่แม่นอายุหลายเด้
ความอันหยังก็มันใช้หลายความคิดบ่อืม
Memory
ใส่ใส่สมองหลายบ่
อืมธรรมดาล่ะคนเฮ็ดงานเนาะ
บ่แม่นดอก
บ่คือคนอยู่ซื่อเดะฟังเอา
เขาพอดูก็บ่ได้ใส่รหัสอีเมลหรอกก็เลยบ่ได้ถาม
สรุปแล้วว่ามื้อนี้มาทำงาน
แม่น
เป็นเอกสารสำคัญไหม
หือ
มันเป็นเอกสารสำคัญ
โอ้เอ้าสำคัญนะ
แม่น
มันมีความลับปานนี้เอกสารก็
จริงๆแล้วเอกสารนี่บ่มีความลับแต่ว่าอยู่ทางในน่ะมันมีความลับเพิ่นว่าบางซี่นะ
อืม ในเอกสารน่ะ
แม่น
โอ้
ยังเฮาก็บ่เคยมีจังซี่นะ
อืม
ถามมาสามปีแล้วเนาะ
ปาดเอ้าท่าโดนปานนั้นติ
เราเฮ็ดบ่ได้ไง
ตอน ตอนแรกเขาส่งไปพุ่นไปไปจีน
ส่งไปทางไหน
ส่งแบบนี้แหละแต่บ่มีผู้ใดอยู่
ไปทางเครื่องหรือไปทางรถทัวร์
น่าจะไปทางเรือ
เอ้ามันข้ามเขาปักได้แต่เรือก็ได้โอ้อย่าว่าตัวเว้ย
เส้นทางบางปะกงแหม
โอ้ปาดข้ามไปทางเรือบัดนี้
ก็เลยบ่ได้ขอไปใหม่เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น
อืม โอ้ ยื่นคำขอเสนอ ครม. บ่นี่
แม่น ได้จังว่า
<laughs> ต้องผ่านการที่ประชุม ครม. ต้องลงมติกันจั่งออกมาได้
มีแต่สิว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้ผู้นั้นผู้นี้กู้เดี๋ยวให้ผู้นั้นผู้นี้กู้บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
โอ
จังว่าลูกสาวมาพอดี
้ อืม
สามอาทิตย์ที่แล้ว
เอ้า คันบ่มาก็คือบ่ได้เฮ็ดตั่วหนิ
ก็บ่ทันได้เฮ็ด
โอ้คัน
ถ่ายอย่างเดียว
คันแม่นอยู่หม้องเก่านี่ก็บ่ได้เฮ็ดเลย
อืม
แม่นมาอีกสิบปีข้างหน้าก็เขาสิอยู่หม้องเก่าติ
จั่งสิได้เฮ็ดแม่น
โอ
ไม่ผู้เฮ็ดให้เอาเอาไว้ก่อนแล้วมื้ออื่นเดี๋ยวแม่สิมาเฮ็ดให้อีกอันนี้เรียบร้อยแล้วเรื่องนี้เดี๋ยวอีกอันนึงเดี๋ยวมันสิมีให้กรอกข้อมูลภาษีอันนั้น
้ นั่น เอ้า
อืมอืมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจั่ง
เอ้า ยังบ่แล้วติ
บ่อันนี้ใส่อีกอันนึงมันสิมีอีกอันมันหลายขั้นตอนพอของพ่อทันได้เฮ็ดอิหยังเลย
แม่
อืม
ม
เนี่ย
พ่อแค่เฮ็ดเป็นเป็นอันรายได้ซื่อๆแต่
Google
โอ้
พ่อบ่ทันได้ใส่อิหยังเลย
โอ้ เอาเบิ่งเผินเผินก็ได้ดอก
บัญชีก็บ่ทันใช้แม่นบ่
แม่น
อืม
พ่อต้องไปใส่อีเมลก่อนเอาไว้ก่อนเขาสิเห็น
เอ้า สรุปแล้วว่าแนวสิมาเฮ็ดให้
เอาอีเมลใส่ไปดิ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
บ่แต่แต่มันมีรหัสแล้วบ่เมื่อกี้
รหัสอันนี้ใส่แล้วเรียบร้อย
บ่อีเมลไหมที่ว่าถามพ่อเมื่อกี้
บ่ มันเดี๋ยวมันสิส่งมาในเมล
อ๋อค่อยมาเบิ่งทีหลัง
แม่นมันสิส่งมาภายในหกชั่วโมง
สรุปแล้วว่าบ่ถามแนว อ่า ให้ลูกสาวมาเฮ็ด ลูกสาวมาหานี่ก็นี่
มาเฮ็ด YouTube
นี่นะ YouTube
โอ้ย นึกว่าแม่นแหมแนวใด
ได้ได้ไหม
นึกว่ามาเฮ็ดแนวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็สิไปเป็นสิเป็นแบกหลังให้
อืมหลังบ้าน
แบก
ต้องจ้างแต่แต่ต้องหลังบ้านบ่สิต้องเป็นหลังบ้านแต่แต่ต้องจ้างเด้บ่มีเงินเดือนก็คือปลิว
ไปเตะบอลน่ะ เตะตะกร้อติ
อืมสองช่องพ่อนี่นะ
สองเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวสิซึมซับเข้าไปอันนี้พอมีเงินเดือนปุ๊บปลิวทันที
เอาจั่งซี้โอ้ รู้แล้วว่าเงินบ่มีเงินเดือนปลิว เอาจั่งซี้ มาช่วยพ่อซะไป พ่อสิตั้งเงินเดือนให้
เอา ต้องเบิ่งก่อนว่าเงินเดือนมัน
บ่ ห้ามกำหนดเงินเดือนเอง
เอ้าเขาก็ต้องกำหนดเงินเดือนเองเขาต้องมีนี่
เอ้า ก็อยู่ที่นายจ้างตั่ว
พวกไอ้ อ้าวบ่ค่ะบ่เฮ็ด
แม่ วางแนว
บ่เฮ็ดเฮ็ดเอาโลด
ฟังเอายื่นคำขาดอย่างเดียวเลยบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ด
ฮะ
บ่ให้เฮ็ดก็บ่ได้ตอนนี้บ่ให้เฮ็ดช่องก็ปลิวอีกบัดนี้เอา
<laughs> มีสองทางเลือก
<laughs>
บ่ ทั้งสอง ทั้งสองทางคือกันเบิดบัดนี้
เออ
แม่น
เอ้า มีแค่สองทางบ่
แม่นมีทางหนึ่งคือไล่ออก
อื
ไล่ออก
ม โอ้ ไล่หัวหน้าวงออกนี่มันมีอยู่ติวะ <laughs> โอ้ คักแท้วะ
เอาก็ต้องมีสองทางสิให้เฮ็ดหรือสิให้เฮ็ด
อืม
อืม โอ้ มีสองทาง สิให้เฮ็ดรึสิให้เฮ็ด
หรือสิให้เฮ็ดแม่น
เอ้า
สิจ่ายดีๆหรือสิจ่ายดีๆส่ำนั้นล่ะ
บ่มีข้อแม้เลยวะ
แม่นราคาราคานี่ต้องตั้งกันเองตั้งตั้งเองนี่ผู้ประกอบผู้ประกอบการบ่มีการตั้งผู้ผู้ผู้ลูกจ้างนี่เป็นคนตั้ง
ฟังเอา ค่าจ้างเนี่ย
แม่นอันนี้เอาไว้
ปานนั้นติหนิ
เอาเดี๋ยวเอาไว้จั่งซี้บ่
โอ้ยเนาะ จักผู้ใดพาเฮ็ดพาทำเนาะ
พ่อ
พ่อคือบ่เคยเสี่ยงเคยสอนมาแบบนี้น้อ
มันเป็นธุรกิจเฮาสมองนี่ส่วนเฮาสิเรียนมา ส่วนสิเฮาสิกันออกมาว่ามันเป็นจั่งใด
ก็รู้อยู่ว่าธุรกิจแต่ว่าคำว่าก็บ่ได้ว่าสิไปคิดว่าต้องมา
ส่วนเฮาสิศึกษามาค่าเล่าเรียนนี่เบิดจักบาทเอา
ก็รู้อยู่เอาความสมน้ำสมเนื้อบ่แม่นว่าสิไปไปฮอดเขาไปเฮ็ดให้เขาไปเรียกร้องเอาเลย
เอาพ่อลองไปเฮ็ดสมัครงานเบิ่งนี่ฝ่าย ไอ ที นี่เขาจ้างกันจักบาท เอา
เอ้า มีเดะ
พวกหลังบ้าน
เอ้า
เอ้าก็มีพ่อไปให้ผู้อื่นเพิ่นเบิ่งติล่ะ
บ่ได้จ้างจักบาทก็มีเอ้าจ้างอยู่จ้างอยู่แต่ว่าคือจ้างเอาผมเอาเท่าใดก็ได้ครับ เออ
ไปให้เขาเฮ็ดติล่ะ
ให้ผมเท่าใดให้ฉันเท่าใดก็ได้ครับ
ลองไปให้เขาเฮ็ดเบิ่งติ
แต่ว่าพอแต่เฮ็ดแล้วบัดนี้
หมุนอำยับ
<laughs> ฟังเอา
นัก นักด่าเลย
<laughs>
อันนี้รักษาความปลอดภัยให้สามชั้นเลย
แม่
นี่ไงเป็นไง
มโอ้ปาดคือหลายชั้นแท้
อืมเรียนโอ้ยร้องหมอลำบ่เก่งดอก
นั่นว่าแล้ว
แต่สมองดี
เซาลำซะ
หือโอ้ยเซาลำก็ได้ว่า
เออ
เซา
แต่ว่าแต่ค่าครองชีพมัน สมน้ำสมเนื้อ
ป๊าด
อืมได้
คันลำนี่ก็สิได้อยู่ประมาณเดือนละห้าหมื่นหกหมื่น
เด้อ
อืม
คันเซาลำนี่ก็ต้องได้ส่ำส่ำกันกับที่
โอ้
ลำ
ขั้นต่ำแม่นบ่
แม่นขั้นต่ำนี่เดือนละห้าหมื่นหกหมื่น
โอ้ฟังเอาเด้อ
เฮ็ดเฮ็ด YouTube ไปอีกก็สิเดือนละสองแสน
อืม
โอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเห็นใด เออลูกสาวคิดเออ
อืม
มีปัญญาจ้างบ่
นี่
เอ้าบ่มีก็สิบ่มีก็ต้องมีตั่ว
โอ้ทำมัน
แม่นต้องมีบ่
แมน
เออ
มีก็ต้องมีสิเฮ็ดหรือสิเฮ็ด
เป็นมายื่นคำขาดบันดันหรือไหม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้
สรุปแล้วเรียกเอา
แปดนาที ก็รู้แล้วเรียกเอาสิเฮ็ดหรือสิเฮ็ด
สรุปแล้วเรียกเอาเอ้า
อืม
สรุปแล้วว่าจั่งใด เฮ็ดบ่เฮ็ดพะนะ
เลยเฮ็ด เฮ็ดเก่าแล้ว
<laughs> โอ้ยเอาจั่งซี้
ฮะ
พ่อว่าจั่งซี้ซะเอ้าจั่งว่ากันดีกว่าลูกไป
จังว่ากันอีกแล้วโอ้
อืม ไปไป
มีแต่คำเดียวนี้ เอาเงินค่าน้ำมันมาก่อน
เอา
นี่จอดรถถาตันด่วนพุ่นน่ะ
เอา เอาค่าน้ำมันเอาพ่อบ่รู้เรื่องนำก็ขอนำผู้
โอ
พู้นตั่ว้
โอ้
เออผู้จ้างมาพู้นตั่วเนาะ
โอ้ยน้ำมันนี่ได้สี่สิบบาท
เอ้าเราบ่รู้เรื่องแหม
จำเลยดิลูก
เอ้า
จ้าค่ะ
โอ้ย
ไปไป
เอาไปเอาหลอดบัด
กรุงไทยสี่สามเจ็ดศูนย์หกห้าเก้าเก้าศูนย์หกกนกอรนามวงศา
ป๊าดคือคุ้นๆว่านามวงศาปาน
มีมีบัญชีเดียวดิลูก
เอ้าย่างขึ้นมาอีกแล้ว เฮ็ด
กสิกร
จำ
<laughs>
จำที่ก่อนจำไม่ได้วันนี้
มันก็เปิด
เบิ่งดู
หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้ากสิกรรถเมล์เอ้ยกนกอ่อนนามวงศา
ไปไป
<laughs> ดีนะที่มึงใส่นามวงศาโอ้ยไปหัวเราะเลยโอ้ยเนาะสายจวดพวกน่ะ
มามาลูก
เอาติดตามในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ